ชมครับ ในโอกาสนี้ขอเสียงประมือกับพระเอกรับเชิญขอเสียงประมือกับพระเอกขวัญใจมหาชนต้น ศุภโชติ วงศ์สุวรรณนะครับ รับบทบาทเป็นมังคยอ นี่คือลูกชายของขุนพลมังนารากับนันทยาครับ มาร่ำเรียนเพลงดาบณสำนักดาบของราชครูมังสิงห์ทูรักสามเศร้าครับชมให้จบระเบิดกับนางเอกเสียงอ่อน เพลงพระสอนศิษย์พรพระแก้ว
ไอ้ก๊อฟ
ส่วนเสียงแหบแห้งต้องขอกราบประทานอภัยด้วย
คืนนี้จะรู้ไหมว่าเขาจะขำเราหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
ก็เห็นใส่แมสกันทุกคนเลยอะ
พร้อมด้วยดาวตลกลูกก๊อฟไทยสถิต
ชวนชม
กราบ แม่ช่อ มะกอ พอดอก บงกฎ ออกแล้วศุภโชติ มหาชน ให้ท่านเบิกบาน จัดงานแก่บน ให้ท่าน เบิกบาน จัดงานแก่บน ให้ท่าน ได้กุศล สุขสันต์ นิยมนิยาม นามังคยอ ไม่เคยยนย่อ เห็นอยู่ มีครูเปิดทาง นามมังสินทู มีเขาเปิดทางนามมังสินทู ไม่เคย นอกลู่ดื้อรั้น แล้วไม่นายนี้ ให้มีตำหนิ ฝึกจน ชำนิ ชำนาญ
ไอ้นั่นนิ้วก็สั่นขยันลำเหมือนกันนะมึงอะ นึกว่ายกขาหน้ามา
การแสดงจากพระเอกต้น ศุภโชติ วงศ์สุวรรณครับ
ครับซึ่งเสียงแห้งๆนะครับต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
มังคยอ
ครับ
ช่วงนี้ก็ทำการแสดงกันทุกคืนนะครับ
ครับผม ไอ้ลิเกเลิกไวครับเล่นทุกคืน
กรา บ
กินกันสว่างครับ
แม่ช่อ มะกอก
เหมือนจะเบียดเขานะมึงอะ
เสียงใกล้เคียงต้น ศุภโชติไปนิด
เสีย
เกรงใจต้นฉบับหน่อย
งก็ดีนะแต่นิสัยไม่ค่อยดีหรอก
มาฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
อยากให้นิสัยกับเสียงนะมันเหมือนกันนะ
มากอกมากอก
อาจารย์ขออีกทีครับ กราบแม่ช่อ มะกอก
มันจะเอาไว้เพราะไอ้ได้อะ
แม่ดอกชบา ตลกออกมาวอนไหว ถ้าดีไม่พอก็ต้องขออภัย แม่อย่าโยกย้ายเย้ยยัน
แม่เรียกใครแม่เรียกใคร
ไม่รู้ว่าเรียกใคร
เรียก แม่ทีหลังแม่เรียกตัวเดียวแม่ชี้อย่างนี้แม่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ไปหมดแผงนะ
ครับผมครับ ขอบคุณแม่แจ๋วแห่ง
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ
บ้านข่อยกลางลพบุรีนะครับ
ช่วยชมลิเก กันก่อนนะครับเลิกแล้วค่อยกลับพร้อมกัน
อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับ
ครับผม
นั่งชมให้จบในท้องเรื่องวันนี้รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอน
ดูกันให้เต็มที่ไปเลย
ไอ้ห่ากูว่าคืนนี้นะเล่นแล้วอย่ากลับเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่ค้ามันเยอะกูว่าเราเล่นพรุ่งนี้อีกคืนไหม แม่ค้าอยู่เยอะขอบคุณนะครับร้านข้าวโพดคั่ว อะไรใจแอนนะ
ใจแอนน้องใจแอ
ใจแอนนะครับ
โอเคนามจาก
นนะครับ
ที่ตบรางวัลข้าวโพดมา2
ลพบุรีนะครับ
ถุง
ถั่วโซโลมนะขอบคุณมาก
ใครครับขอบพระคุณมากนะครับรางวัลน้ำใจนะครับขอบพระคุณมากนะที่นี่
ครับผม ขอบคุณนะครับ อ้าว หวัดดีหวัดดีแม่
สวัสดีนะแม่นะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ตายไปเฉย
ครับผม
คนให้รางวัล
ๆมาถึงอายุ 100 ปี
มึงทำไมรูปร่างเหมือนมึงจังเลย
ฮะ
คนให้รางวัลมึง
กูไม่รู้ว่าใครอะ
เฮ้ยจิพายแม่กูไปตายที่วัดไหนวะเนี่ย
แม่มึงก็เข้าแม่มึงก็ไม่กล้าเข้าวัดเพราะอะไรรู้ไหมล่ะเขา
ฮะ
ทำไม
ไม่ได้กลัวสม.ตรวจหรอก
ทำไมอ่ะ
โดนตำรวจตรวจเยี่ยวอยู่แม่มึงอะ
อ๋อ บอกให้มาวัดพระธาตุไปจำเฮียอะไรวัดพระนอนก็ไม่รู้นะ ปล่อยแม่งั้นนั่งดูพระนอนอยู่งั้นนะ
ไม่วนออกมาข้างนอกโบสถ์ดีละ
เล่นให้ดีนะและนานๆได้กลับมาเล่นลิเกแถวบ้านด้วย
ต้อง ใช่แถวบ้านเรา
เราได้เล่นดีอะเป็นไงล่ะ
ถ้าเล่นดีเดี๋ยวดีเลยเนี่ย
ถ้าเล่นไม่ดีล่ะ
เช้าดินทาชิบหายเลยมึงเชื่อ
เราดินทาไม่ไกลบ้านเลยนะ เขาว่าขึ้นทำบุญบนศาลายังนินทาให้พระฟังเลย
เออ
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ต้องร้องหรอก
ไม่ต้องร้องเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวเป็นการล่าช้านะครับ
จ้า
ครับผม
สมมตินามตามท้องเรื่องข้าพเจ้าเองให้นามว่ามังคยอง
มังชงาย
มันจะเงิบ
มันนึกอะไรไม่ออกอะเฮ้ยชิบหายกูถามจริงๆนะ
ทำไม
ทำไม
จัดงานในวันนี้กูขี้ตรงไหนในวันนี้
เขามีมอเตอร์ไซค์
ใคร
อาจารย์ตู่ครูตู่เนี่ยครูสมชายเนี่ยเขามี
จะให้กูขับมอเตอร์ไซค์แบกกระเจียวไปเยี่ยวที่บ้านเหรอ
ไปในวัดนู่น
โอ้โหใครจะไปที่ไพเดินไปโจรจะปล้นไหมมืดจังเลย
เนี่ยจะว่าแต่คนก็ไปถ่ายนู่นเลยกูละห่วงรถกูจังเลยอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เช้าต้องเข้าร้านยางแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่ผายจอดอยู่ยางไม่แห้งเลย พี่เกเดินเที่ยวรถยางมาอยู่งั้นนะ
ก็ไปจอดที่เหมาะๆไง
เฮ้ยมึงบอกให้คนทางนู้นนะขยับมารวมกันข้างหน้าหน่อยสิ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเขาค่อยๆทยอยมาเอง
เขานั่งเหมือนเขาไม่ถูกกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
โคตรบาคนละวัด
ยังไงดูลิเกก็ยิ้มยิ้มกันบ้างนะแม่
ทำไมอ่ะ
ขำๆกันบ้าง
ทำไม
บางทีบางท่านนั่งทำหน้าเหมือนคณะน้องเพลงจะไปไม่รอดยังไงก็ไม่รู้ เหมือนดู
เราไม่เห็นเขาหรอกเขาใส่แมส
เห็นกูนั่งกูดูอยู่เงี้ย เหมือนกับว่า
เขาตั้งใจดู
ตั้งใจที่ไหนเหมือนกับว่าถ้าพวกมึงเล่นไม่ดีกูจะสิงพวกมึงอ่ะ
เขานั่งเก่งมึงอะวันนี้มึงจะปากเสียอะไรมั่ง
เข้าเรื่องกันซะเลยดีกว่า
มีครูเพื่อเปิดทางก็คือพ่อครูมังสิงทู
ฮะ
ทุกวันนี้เริ่มเรียนจนสำเร็จเสร็จสิ้นรอการกลับไปของฉันที่จะไปหาพ่อและแม่พ่อของฉันก็คือพ่อมังนาราและก็แม่นันทยารออยู่ที่บ้านฉันเองจะต้องเจริญรอยตามผู้เป็นพ่อนั่นก็คือเป็นทหาร
ยังไงกูก็ขอติดตามมึงไปด้วยแล้วกัน
ก็อยากจะให้เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยไปกับฉันด้วยเหมือนกัน
นี่แต่อย่างแล้วแต่ด้วย
ทำไม
ในสำนักดาบนี่มีด้วยกันหลายคน
หลายคน
ถึงเวลาเช้ามากินข้าวกินปลาเสร็จสับปุ๊บก็ต้องไปเจอที่ลานซ้อมดาบ
อย่างเช่นราชบุตรมังโปสุปรา
อือฮึ
อีกคนหนึ่งก็คือ
บาเพียว
บาเพียวบาเพียวเนี่ยเป็นคนน่าสงสาร ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่กับราชครูมาตั้งแต่เล็กจนโตเอาวันนี้ได้เวลาแล้ว
มนาพับตั้งแต่เด็ก
ลานซ้อมดาบ
เป็นคำสั่งของราชครูให้ไปลานประลอง
ไปสิเพื่อนเอ้ย
ลุงงามกินน้ำอยู่เป็นวง อยู่เป็นวงตรงท้องนภา พระอาทิตย์ชายแสงลงมา พระอาทิตย์ชายแสงลงมากระจ่างจ้าจากฟ้ามาดินอนนในดาวรอยเคล้าอยู่กับเดือนอนนในเดือนรอยเคลื่อนนภาลมโชยโบยพัดสะบัดมาโอยลมโชยโบยพัดสะบัดมาหนาวราไม่รู้ใคร เอ่ยยามเรารักกันย้อนย้อนทิ้งย้อนทิ้งย้อนทิ้ง ทิ้งย้อนทิ้งย้อนทิ้ง
ไอ้นี่เหมือนเคยเข้าค่ายลูกเสือ
ไปเถอะเพื่อนเอ้ย
ไปไม่ต้องห่วงถือ
อยากจะไปห่วงของกินอีก